อิมินาสการีนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการีนะธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสการีนะสังขังอภิปูชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตพระควตาธรรมโมธรรมังนัมัสามิ สุปฏิปันโนภะควโตสาวะกะสังโฆสังขังนามามิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขัทายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขัทายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิไมยังพันเตวิสุงวิสุงระขณะทายะาติสารเนนสหปัญจศีลานิยาจามะนโมตสะภควะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะนโมตสะภควะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะนโมตสะภควะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธะพุทธ ทางสรนังคจฉามิธรรมังสรนังคจฉามิสังขังสรรนังคจฉามิถุติยัมปีพุทธังสรนังคจฉามิถุติยัมปีธรรมังสรนังคจฉามิถุติยัมปีสังขังสรนังคจฉามิตติยัมปีพุทธังสรนังคจฉามิตติยัมปิธรรมังสรนังคจฉามิ ตติยามปิสังขังสารนังคจามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอัินาธานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะะะรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo dasa paññavato, nato samma samudassa, putham aratananang karomi, thamman aratananang karomi, karomi, nam karomi, namo สิสัะโตอาคันติมายะอิติอาควานโมโอทิสัะโตอาคันติมายะอิติภาควานโมโอทิสัะโตอาคันติมายะอิิตภควนโมโอทิสัะโตอุมาอัญโย นะโมติสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมติสสะ พุทธัสสะนะโมพทธายะพระพุทธไตรรัตนายะมณีนพรัตน์เสสะหัสสุธรรมะพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมาบูชาสังาบูชาภาคีทานังวารังันธัง สีวาริจามนาเทรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิคาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสภูธาธรรมสัมภูชะนินาโมพุทธายะพระพุทธายรตนาญาณมารีโนภารัตสิสะหัสสุตัะมะ พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโธนะพุทธะปุชาธรรมภะปชาสัพพาบูชานาคีทานังวะรังคันตังสิวะริจมานะเทรังอาหังวนตามิตุระโตอาหังวนตามิคาตุโยอาหังวนตามิสัพพโส พุทธรรมาสัมงฆูเชนีนาโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายะมหินทุปารสิสะหัสสะสุตธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมพุบูชาธรรมพุทธบูชานาคีทานัวารังธรรม สิวาริจมหาเดรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิคากุโยอาหังวันทามิสัพพโสภูธาธรรมสังะปุเชฌินาโมพุทธายะภราุทธาไตรรัตนายะมะนีโนภะระสิสาหัสสุตัรมะ พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโธนะพุทธบูชาตรภาบูชาสัพพาบูชานาคีธานังวาลังคันตังสิวาริจมานะเทรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิคากุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทโธ เชนินาโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมหิดนภะระตศิษะหัสัจสมามาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโธนะพุทธะบูชาธัมภะบูชาสัพพาบูชาภะคีธางวารังคันธังสิวาริจมหาเิระ อานํวันธามิธุระโดอานํวันธามิคารุโยอานํวันธามิสัพพโสพุทธธรรมสัมภุเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายะมะณีโนภระศีสะหัสสะสุทธัมมาธัมโมสังโฆยะถาภูตัง นาโคต้าปุชาธรรมภาคชาสัพภบูชานาคีทานัวะรังพันธังสิวาริจมหะเทรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิคาุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธาธรรมสัพภาคุเชนินาโม พุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมารีนุปการศิสยหาสัสสุลธรมาพุทโธรรมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมภาบูชาสัพพาบูชาัาคีทานัวารังธัรมธรรสิวาริยมานาเทระ อาหารวันทามิตุระโตอาหารวันทามิกาหิโยอาหารวันทามิสังฆสังปุทะกัมมะสังฆะปูเชหินามกุทัตยาลาปุทะไตกะทะนะยังมะหิโนปะรัตสิสหัสสะสุทัณฑปุตโตธัมโมสังโฆ ภูชาธรรมภาภูชาสัพภาภูชานาคีทานวารังปันณฑาสิวะริจามาเทรังอาหังวันธามิตุระโตอาหังวันธามิคาุโยอาหังวันธามิสัพพโสภูธาธรรมสัพภาคุเชนินาโมภูธายะ Aya, พระพุทธาตรรัตนายานมณีโนปรัติสิสาหัสสุนัขมังพุทโธธรรมโมสังโฆญาถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมภาบูชาสัพพาบูชามาคีทานังวารังพันธ์สิวาริจมานะเทระอาหังวันทามิตระโต อาหังวันทามิคาตโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆุเชนินาโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมารีโนปารัสศิสยหนสัจสมะภูตโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมาคบูชาสัพพาบูชานาคีทานวารังธัรมังสิวาริจมหาเมรังอานวันธรรมมิตุระโตอานวันธรรมมิคากรโยอานวันธรรมมิสัพพโสพุทธธรรมสัพพาบูเชนี อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหังมิทุโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อาหังอาวีโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอาหังอพยาปัจโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอาหังอานิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกใจ สุขีอัตตานางปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิน้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอพยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอน,นีค่าโหตุกจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปาริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจัดทุกภัยทั้งสิ้นเถิด